สวัสดีค่ะช่างพี่หวาหวาน้องหยาหยาวันนี้พวกเราสองคนจะพาไปนั่งรถไฟฟ้า MRT ไปตึกแดงจตุจักรกันค่ะ เย้ เราถึงสถานีสุทธิสารแล้วค่ะ นี่สุทธิสาร เราจะไปตรงจตุจักร คิดยังไง อะ รู้สึกอันนี้ นี่เราได้เหรียญมาแล้วนะคะ
ไป ให้เขาออกมาก่อนนะลูก
ตุกตุกตุก ตื่นเต้นไหมคะ มามาเชื่อ ทำอาจะไป นี่นะคะถึงแล้วค่ะ
เข้ายาว
เดี๋ยวแล้วก็ค่อยเดินนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อน
แต่ว่าอันนี้ต้องจับมือกันนะ บันไดเลื่อนสวยมากเลยค่ะมาแวะถ่ายรูปกันหน่อย เรามาถึงกันแล้วนะคะที่ตึกแดง ว้าว ยะ ยะ เข้ามาข้างในกันแล้วค่ะทุกคน เย็นมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชั้นสองเป็นชั้นเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันค่ะ ขึ้นชั้นสามกันค่ะ กำลังขึ้นไปนะคะ เย็นมากๆ ทุกคนมีอันนี้ด้วยอ่ะ น้องอุนจิ เว้ย ทุกคนค่ะดูชื่อเราดูสิคะชอบก็จัดแต่ประหยัดทำไม โห
ยาหยา ยาหยา นานเปลี่ยนเป้าหมาย ยาหยา หวาน
โอ้ชอบแบบนี้ ถามได้นี้
เอาลองถือนี้สิ อืม ถือ
เนี่ยค่ะทุกคนสวยมาก เอ่อกระเป๋า ของแนวจัดเลยค่ะ อุ๊ย อย่างนี้ นี่ อันนี้สวย
น่ารักดีอย่าจับนะลูก
นี่ค่ะงานยีน สวยมาก นี่นี่สวยนี่สวย นี่ เรายังเรายังไม่ได้ unbox เลยเราอยากมาซื้ออีกแล้ว Happy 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 อันนี้น่ารัก ตืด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 
นี่ตัวเท่าไหร่อะคะ
ร้อยเดียวค่ะ
อืม
อันนี้มันฝรั่ง นี่ก็น่ารัก
อันนี้อะไรอะคะ
ค่ะไดโนเสาร์ลูก
อยากได้เลย มาอยากได้กระเป๋าใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ใหญ่พอไหมคะ พอไหมคะ ใหญ่พอไหมคะ ใส่ของได้เยอะเลยค่ะ โอ้เขาปิดแล้ว
เขาก็อุตส่าห์รอ
เวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ใครชอบวินเทจหรือว่าของสะสมมาที่นี่ได้เลยนะคะ ตึกแดงค่ะ ชั้นสาม ไป ขึ้นกัน ใครชอบแนวนี้ต้องมาเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ